สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามารีวิวนะครับ เป็นเครื่องบินรบนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นนะครับ FX Fighter นะครับ เก้าหกสามหนึ่ง นะครับ เป็นโมเดลของ F ยี่สิบสอง Raptor ครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless คือ ระบบดักแฟนนะครับ ดักแฟนคืออัดอากาศนะครับ ไม่มีใบพัดด้านนอกนะครับ ก็ การทำงานจะคล้ายคลึงเครื่องบินจริงนะครับ แล้วก็เป็นระบบ สี่ Channel ใช้ servo สี่ ตัวในการบินท่าทางต่างๆ ก็ จะสมจริงแล้วก็บินเร็ว นะครับ ตัวนี้ น้ำหนักนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ขนาดปีกความกว้าง ห้าสิบสาม เซนนะครับ ลำตัว สามสิบ ลำตัวความยาว สามสิบเจ็ด เซนนะครับ แล้วก็ flight time ก็ประมาณ หก นาที นะครับ ถ้าเราอัดเต็มนะ ก็เขาเคลมไว้ หก นาที ถ้าเราบินแบบช้าๆก็อาจจะได้เพิ่มเพิ่มขึ้น นะครับ ตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับผม มาดูกัน <coughs> นี่นะครับ กล่อง ภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดชาร์จ เป็นแบตเตอรี่ LiPo ขนาด สอง เซลล์ นะครับ ตัวนี้ให้มา ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ แล้วก็ สายชาร์จ ยู เอส บี ซึ่งเอาชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือหรือ power bank หรือช่องชาร์จ ยู เอส บี ในรถนะครับ หรือที่ต่างๆที่จ่ายกระแสแบบ ยู เอส บี ใช้ได้นะครับ ก็เหมาะกับการพกพา นะครับผม เราเอาไป ชาร์จกับอุปกรณ์จ่ายไฟแหล่งจ่ายอื่นๆได้นะครับ เวลาเราเล่นนอกพื้นที่ ซึ่งไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นหาง rudder ซึ่งจะต้องติดกาวนะครับ แล้วก็มาดูตัวลำ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless มีใบพัดอัดอากาศอยู่ด้านใน นะครับ ก็ จะขับดันโดยท่อไอพ่นด้านหลัง servo ใช้สี่ตัวนะครับ จะทำงานควบคุมแผ่นหาง นะครับ ก็จะเหมือนเครื่องบินจริง ตัวนี้ก็จะเป็นจุกยาง ก็คือหัวเขาจะเป็นท่อนยางมาแบบนี้นะครับ ก็คือเอามาใส่ แต่แต่ที่จริงอ่ะก็จะต้องติดกาวนะครับ อันนี้ผม ใส่คร่าวๆนะครับบินทดสอบ เนี่ยนะครับเวลามันกระแทกเครื่องบินโดยส่วนมากนะครับเวลาเราเล่น หัวมันจะมักจะต้องหนักกว่าท้ายเสมอนะครับเวลาร่วง หัวมักจะปัก ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการ control ของเรา เล่นแรกๆนะครับอาจจะตกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ตัวนี้มันไม่พังหรอกนะครับน้ำหนักเบา ก็บินหลายๆครั้งเดี๋ยวก็เก่งนะครับแล้วก็ค่อยอัพไปเล่นตัวใหญ่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ติดตั้ง แผ่นหางเราก็ดูนะครับ R นะครับก็ฝั่งนี้ จะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวผมติดกาวไว้หน่อยเดี๋ยวเผื่อมันบินไปแล้วมันหลุด ถ้ามันหลุดมันก็จะยุ่งนะครับมันไม่มีขายแยกนะ ขอติดกาวไว้เล็กน้อยเพื่อให้ถอดได้ นะครับไม่ได้ติดถาวร โอเค น่าจะอยู่แล้วแหละ โอเคฝั่งนี้ก็ ติดกาวนิดนึง ไม่ต้องเฉียงทำมุมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับอ่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ชุดล้อ ครับผมใส่ลงไป นะ ได้แน่นอน ฝั่งไหนกัน ช่างมันมันเหมือนกัน น่าจะได้ทั้งสองฝั่งแหละเพราะว่ามันเหมือนกัน โอเคนะครับชุดล้อติดตั้งชุดล้อละประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไป มาดูรีโมทคอนโทรล ครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน สาม เอ สามก้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี เอ บี ซี คือเป็นโหมดการตอบสนองท่าทาง step ที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ พวกนี้เป็นปุ่ม trim เวลาบินกินซ้ายกินขวาเราสามารถตั้งได้นะครับ คือไม่ไม่ต้องตั้งเพราะว่า ตัวนี้มีระบบ gyro แล้วมันจะ จัดการตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ เมื่อเราเสียบแบตปุ๊บ เครื่องบินจะพร้อมทำงาน โอเค จากนั้น นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เปิดรีโมทคอนโทรล ดันคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้ง โอเค ทำงานแล้วนะครับ ระบบ นั้น วางตำแหน่งแบตเตอรี่ลงไป เก็บสายไฟ แล้วเราก็ ดันลงไป พร้อมบินนะครับ ฟังเสียงนะฮะ โอเค ทีนี้พร้อมบินนะครับ ระบบไจโรจะทำงาน นะครับเนี่ย ก็คือระบบจัดการรักษาตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ แต่ว่า ขอเก็บ กรเข้ากล่องก่อน มาโอเค ไม่รู้วิ่งขึ้นหรือเปล่านะ ว่า take off สำเร็จไหม มาไปละมา เสียงไม่ดังมากนะครับ นุ่มๆ เลี้ยวดี เลี้ยวแม่นดี เนี่ยบินต่ำ โลพาสต่ำเดี๋ยวก็ได้ลงไปเก็บในนาข้าว ใกล้ๆไม่เป็นไรถ้าไกลๆเดินเมื่อยเลย แม่ถ่ายรีโมทก็อ่อน อันนี้ร่อนนะครับร่อนมา ไหนลอง landing ซิ จะ land ได้ไหม <laughs> ได้อยู่แต่แต่ลงไม่ตรงรันเวย์นะครับ landing ได้แต่ลงไม่ตรงรันเวย์ ไหนลองบินแบบวิชามารหน่อย พุ่งก็ขึ้นได้เนาะ พุ่งก็ขึ้นง่ายดี นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แบบฝึกหัด ก็เป็น Brushless ได้ feel แบบดักแฟน ก็บินดีนะ ลงไม่ตรงรันเวย์อีกแล้ว <laughs> อ่ะไปใหม่
องุ่นมีไหม
เอาเอาเนี่ยอะไรที่มันมีผลไม้ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ลงใหม่นะครับ ก็ ขอลงให้ตรงหน่อย อ่าโค้งมาละ โอเค มอไซค์ก็มาโอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็ติดต่อสอบถามไลน์ดีเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลย นะครับโอเคครับผม